สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คณะสาธารณสุขศาสตร์และสิ่งแวดล้อม มหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรตินะคะ เป็นมหาวิทยาลัยเอกชนแห่งแรกที่เปิดสอนด้านสาธารณสุขศาสตร์ จัดตั้งมาแล้ว ยี่สิบแปด ปีค่ะ คณะของเรามุ่งเน้นผลิตบัณฑิตให้มีความรู้ความสามารถในด้านสาธารณสุข ที่ทันสมัยต่อยุค Digital Health ควบคู่ไปกับคุณธรรมและจริยธรรมค่ะ ปัจจุบันเปิดสอนด้วยกันทั้งหมด สี่ หลักสูตรค่ะ แต่ทุกคนคงสงสัยกันแล้วใช่ไหมคะว่า คณะของเราเรียนเกี่ยวกับอะไรและสามารถประกอบอาชีพอะไรได้บ้าง งั้นเราไปดูกันเลยค่ะ หลักสูตรอาชีวอนามัยและความปลอดภัย เปิดสอนทั้งภาคปกติและภาคสมทบ เมื่อเรียนจบสามารถขึ้นทะเบียนจปวิชาชีพ หรือเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงาน ระดับวิชาชีพได้ตามกฎหมายเลยค่ะ
โอกาสในการทำงาน ได้แก่ เจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในโรงงานอุตสาหกรรมประเภทต่าง ๆ ทั่วประเทศ ทั้งภาครัฐ รัฐวิสาหกิจ และเอกชน เช่น โรงพยาบาล แท่นขุดเจาะน้ำมัน การไฟฟ้า การท่าอากาศยาน โรงแรม หรือจะเป็นนักวิชาการสาธารณสุข วิทยากร ที่ปรึกษาทางด้านอาชีวอนามัยและความปลอดภัย
หลักสูตรสาธารณสุขศาสตร์บัณฑิต เป็นหลักสูตรที่ผ่านความเห็นชอบจากสภาการสาธารณสุขชุมชน เน้นภาคปฏิบัติที่มีทักษะวิชาชีพรอบด้านด้วยการสื่อสารยุคใหม่ การป้องกันและควบคุมโรค และสามารถดูแลผู้ป่วยได้ตามพรบวิชาชีพค่ะ
มีการจัดการเรียนการสอนร่วมกับคณะพยาบาล เภสัช กายภาพบำบัด และนิเทศศาสตร์ เพื่อสร้างนักวิชาการสาธารณสุขผู้สร้างเสริมสุขภาพที่มีความรู้รอบด้าน ทั้งศาสตร์และศิลป์ค่ะ โอกาสในการทำงาน ได้แก่ นักวิชาการสาธารณสุขในโรงพยาบาลทั้งรัฐและเอกชน กระทรวงสาธารณสุข และหน่วยงานส่วนท้องถิ่น
หลักสูตรการบริการทางการแพทย์ เปิดสอนทั้งภาคปกติและภาคสมทบ จัดรูปแบบการเรียนการสอนแบบไฮบริด ตอบโจทย์การทำงานโลกใหม่ เน้นภาษาจีน ฟัง พูด เพื่อการสื่อสารในโรงพยาบาลและการสื่อสารข้อมูลสุขภาพในยุคดิจิทัล เน้นการสร้าง soft skill เช่น Critical Thinking เรียนจบภายใน สาม ปีครึ่งค่ะ
โอกาสในการทำงาน ได้แก่ เลขานุการทางการแพทย์ ล่ามภาษาจีน Medical Assistant นักประชาสัมพันธ์ และงานที่เกี่ยวข้องกับการสนับสนุนทางการแพทย์ในโรงพยาบาล มีหน่วยงานรองรับทั้งภาครัฐและเอกชน
หลักสูตรการจัดการโรงพยาบาลที่ตอนนี้ปรับปรุงหลักสูตรเป็นการจัดการเวชระเบียนและเวชสถิติในโรงพยาบาลนะคะ จุดเด่นเป็นหลักสูตรของมหาวิทยาลัยเอกชนแห่งเดียวที่เปิดสอนและผลิตบัณฑิตวิชาชีพเวชระเบียนและเวชสถิติค่ะ การเรียนการสอนเน้นการจัดการข้อมูล วิเคราะห์ข้อมูลสารสนเทศทางการแพทย์และสาธารณสุขค่ะ มุ่งเน้นทางด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรม เวชระเบียนและเวชสถิติในโรงพยาบาล
เปิดสอนทั้งภาคปกติและภาคสมทบ เนื้อหาของหลักสูตร เน้นในเรื่องด้านเวชระเบียน ด้านเวชสารสนเทศ ด้านเวชสถิติ
ด้านรหัสทางการแพทย์ โอกาสในการทำงาน นักวิชาการเวชระเบียน นักวิชาการเวชสถิติทางการแพทย์ นักวิชาการให้รหัสโรค รหัสผ่าตัด และหัตถการ นักวิชาการด้านสารสนเทศทางการแพทย์ เจ้าหน้าที่ประกันสุขภาพและตรวจสอบสิทธิ์ เจ้าหน้าที่รับผู้ป่วยใน และงานที่เกี่ยวข้องอีกมากมายนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสี่หลักสูตรของพวกเรา เน้นในหลักสูตรที่สามารถนำไปปฏิบัติงานได้จริงอย่างแน่นอนค่ะ หากทุกคนกำลังมองหาหลักสูตรที่มีความสนุกและน่าสนใจ คณะสาธารณสุขศาสตร์และสิ่งแวดล้อม ยังมีกิจกรรมอีกมากมายที่น่าสนใจด้วยค่ะ ทุกคนสามารถติดต่อสอบถามเกี่ยวกับคณะของพวกเราได้อีกหลายช่องทางเลยนะคะ และสุดท้ายนี้พวกเราคณะสาธารณสุขศาสตร์และสิ่งแวดล้อม ยังคงปฏิบัติตามปณิธานของมหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติที่ว่า เรียนรู้เพื่อรับใช้สังคม แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ